8,400
ลาบปลาตองบ่นี่นะ
อันขัวก็มี อันนี้เพ็นบ่
ผักกระถิน ครับ
แหวนนะ
ปลากะมัง ปลาตะเพียน ปลากะมัง
พี่ โว้ นี่น้องนะ
คุณผู้ถือมาหรือบ่ได้กินเลย
ตัวมันบ่กิน มันกินดุ เมียมันกินดุ
กูซื้อมากูก็บ่ได้กิน เอาซื้อมากินหมด
โอ้ย นี่ไว้ให้ลูกมันนั่น
กินไหม
อยู่ เจ้าก็เห็นบ่ อีหลังอ่อง อันเฮ็ดขนมมีขายกลางตลาดนะ
บ้านบ้องนะ
หรือว่าเราตายก่อนบ่
ขนมหยัง
เฮ็ดขนมไข่หงส์น่ะ
จัก
ในกลางตลาดบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีหรอก
ยายหลังอ่องนะ
บ่แม่นตายหรือบ่
แก้วอะ
บ่จัก
มันจะยายเฮ็ดขนมปากหม้อ
เออ อันนั้นก็เด็กน้อยรุ่นให้ข่อยนี่นะ แก้วนะถาม
ผักกระโดน แซ่บ
มะเขือก็มี มะเขือ
มื้อนี้ถ้าบ้านข่อยไปนะ บ่ไปแพร่ แพร่บุญ
ไปบุญบ้านอะไร
นาข้าวกับพ่วง
เออ เขาให้ไปแพร่เอาได้นาคำนาเกิมน่ะ เขาบ่รับถุง
กุตตะไก ตำบลกุตตะไก อำเภอป่าปาก
กุตตะไกหน้ามะเขือ
หน้ามะเขือหยัง
กุตตะไกหน้ามะเขือ ผู้ตำบลกุตตะไกหน้ามะเขือ